ที่มาผมมีเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคืนผมฝัน เมื่อคืนฝันว่าผมได้พาผู้หญิงไปเที่ยวเมื่อคืนนะ ที่มันจะเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ที่ไหน จำไม่ได้ในฝันนะ แต่ว่าทีนี้นะ คือผมได้กินเหล้าเลย ถึงเมาอะ เมา ถึงเนี่ย ผมสังเกตแล้วเลยว่าโต๊ะนั้นนะมีผู้ชายนะ มันน่าจะชอบผู้หญิงที่ผมพาไปเนี่ย แลทรงว่าผู้หญิงที่ผมพาไปก็เล่นด้วยนะ แต่ผมก็เมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีนี้ ถึงในฝันนะนะ เหมือนกับว่าผมไม่กลับบ้าน ถึงทีนี้ผมหันมาแลข้างหลัง ไม่มี ผู้หญิงผมก็สูญแล้วนะ ถึงผมเห็นว่าแปลกไรตรงนู้นนั่งอยู่กับผู้ชาย กับผู้ชายตัวนั้นนะ ถึงทีนี้ อันนี้ในฝันนะนะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่ว่าถึงทีนี้ผมก็แขบจัง ผมแขบเดินตาม เดินตามไป ผมก็เดินถูกเดินผิดก็ว่าไปเลย เพราะว่าเมากันนี่เนาะ ถึงผมอีเดินมาที่รถเลยทีนี้นะ อีเดินมาที่รถ ถึงทีนี้ผมคลำๆ แล ผมคลำแล แจรถก็สูญ โทรศัพท์ก็สูญ ในเป๋า มันสูญมาจัด ทีนี้แจรถนั้นสูญกัน ถึงผมเดินมาที่รถ ไปถึงรถก็ไม่มีทีนี้ ใจหายวูบมา มันแล้ว ไอ้ผู้หญิงคนนั้นต้องนัดไอ้ตัวนั้นเอารถผมไปแล้วแม่น ถึงนี้ผมมีโทรหาตำรวจ คลำก็นึกออกได้ว่าโทรศัพท์ก็สูญกัน โทรศัพท์ก็สูญ ทีนี้มั่วหมดผมทีนี้ ถึงทีนี้ตกใจตื่นทีนี้ ถึงโหผมเลย เอา ฝัน ถึงหันแลกุญแจรถก็ยังอยู่ ให้โทรศัพท์ก็ยังอยู่ ให้ คือว่าโล่งยัง แต่ว่าเสียดายที่ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่นะ ถ้าอยู่กันได้ ก็นี่ฝันจริงครับ แต่คืนนี้ไม่ใช่ออกครับ ฝันจริงนะ คืนฝันวันนี้เลย ไม่รู้แปลว่าอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน